สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งแมวเด้อครับเด้อ แมวที่ผมเลี้ยงไว้ เบิ่งบ่ฮู้ว่ามันสิเอิ้นมาได้ไวส่ำใดนะครับ แมว ตอนนี้ หาแมวอยู่นะครับ ว่ามันสิมาบ่ ตอนนี้กำลังแนมหาเบิ่งอยู่ แมว แมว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  โอ้ย พู้นน่ะครับ แมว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  หิวข้าว หาอาหารให้กินแล้วครับ แต่ว่ามาวนอีกคือเก่า มันอยาก แมวที่ผมเลี้ยงไว้ แมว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  เออ อีกตัวหนึ่งไปไสน้อ ไปแล้ว ไปแล้ว